โอ้ เดือดเดือดบุบบุบแล้วจ้าพี่น้องจ้านะคะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ
โอ๊ย จะคนทำไมเนี่ย
ถ้าบอกว่าได้แล้วนะคะ โอเคเลยนะคะ พี่น้อง
ชิมเลยแม่ ชิมดูแม่
ชิมเลยค่ะ
แม่ชิม
ใส่หอมก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ โอเคเลยค่ะ มันก็เผ็ดไปนิดนึง เอาน้ำมานิดนึงค่ะ เอาน้ำมานิดนึง อุ้ย โอ้ ได้แล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้านะคะ แกงคั่วนะคะ ฟักทองใส่ไก่จ้านะคะ พี่น้องค่ะ จั่งใดก็เอามาซิมกัน มากินนำกันจ้าพี่น้องจ้านะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วย หอมฮวนๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ อ่ะ ใส่ไปนิดนึง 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 ใส่อีก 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 โอเค โอ้ จะมันหน่อย จะมันเค็มนะสัวนะคะ โอเคแล้วค่ะนะคะ แกงคั่วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า จั่งใดก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานแหน่เด้อจ้าเด้อนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆ ค่ะ Love you love you บ๊ายบายค่ะ มากินนำกันจ้า